สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปริเกต คชเลิศ เลขที่ 17 ป.4/7 วันนี้ผมจะมาทำข้าวผัดกุ้งครับ วัตถุดิบมีดังนี้ครับ ข้าว กุ้ง ไข่ ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช น้ำตาล รสดีครับ อันดับแรกครับ ใส่น้ำมันไปครับ แล้วก็รอให้มันเดือดครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่กุ้งนะครับ แล้วก็คนกันให้เข้ากันนะครับ พอกุ้งสุกแล้วนะครับ ใส่ไข่ลงไปนะครับ แล้วก็คนกันให้ไอ้นี่นะครับ เมื่อไข่สุกแล้วนะครับ ใส่ข้าวลงไปนะครับ แล้วก็คนกันนะครับ เมื่อข้าวสุกแล้วนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็น้ำตาลครับ แล้วก็รสดีครับ แล้วก็คนกันให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่จานครับ เรียบร้อยแล้วครับ ข้าวผัดกุ้งครับ ขอบคุณครับ